หอม
หอมมาก
อีก สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ลูกค้าทุกท่าน รีบก้าวเข้ามาในร้าน Goodwill สาขาพัทยาปาร์คค่ะ รับสินค้าฟรีนะคะ วันนี้เรามาแจกฟรีๆนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเดินเข้ามาสอบถามกับเจ้าหน้าที่เราได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่มีการเล่นเกมกับเรานะคะ วันนี้ฟรีตลอดทั้งงานนะคะ วันนี้งานเราจะเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง สี่ทุ่มค่ะ
Hello everyone. Uh, today our company Keangming Medicine uh, come with a herbal product, which is a herb oil. There are three types of herb oil.
เกมสนุกๆให้กับลูกค้าที่กำลังเดินผ่านมาผ่านไปทานข้าวอยู่ในสวนอาหารของพัทยาปาร์คแห่งนี้นะคะ และท่านใดที่อยู่ในร้านแห่งนี้นะคะ สามารถเดินเข้ามาสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมนะคะ ที่ทำให้ทุกคนตื่นเต้นและว้าวกับมันมากๆนะคะ เพียงท่านซื้อผลิตภัณฑ์ในร้าน Goodwill ค่ะ และนำใบเสร็จของท่านนะคะ ที่ซื้อกับร้าน Goodwill มูลค่า สองร้อย บาทค่ะ สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามารถมาจับรางวัลหรือมารุ้นโชคกับเราได้ที่บูธของเกียงมิ้งนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทวันนี้นะคะ รับฟรีค่ะ และส่วนลดอีกมากมายกับสินค้าเกียงมิ้งค่ะ
You will get a key and a special promotion to buy uh, our supplement with a special price.
โอเคค่ะ เราจะนับถอยหลังกันเลยนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ มารุ้นโชคมารับรางวัลฟรีกับของแถมมากมายในบูธของเกียงมิงนะคะ หน้าร้านกู๊ดวิวสาขาพัทยาปาร์คเท่านั้นนะคะโอ้โห วันนี้ลูกค้าสุดยอดเลยค่ะ ได้อะไรอ่ะ ได้อะไร ไข่สีฟ้าค่ะ วันนี้ไข่สีฟ้าออกมาแล้วนะคะ เลขที่ออกคือ อะไร อาหารเสริม อาหารเสริมอีกแล้วค่ะ โอ้โห โชคดีมากๆเลยนะคะ วันนี้อาหารเสริมของเรามูลค่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทออกไปแล้วนะคะ ออกก่อนค่ะ งาดำอ๋อคะ ชื่อใหม่ค่ะ คุณพี่ใหม่อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ พักพักอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมคะ เอาไม่ค่ะ พักอยู่ที่ โอ้โห ช่างโชคดีทำบุญด้วยอะไรเนี่ย ได้รางวัลมูลค่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เก้าสิบห้า บาทค่ะ จับรางวัลได้เลยค่ะ จะได้ไข่สีอะไร ไม่ต้องเกี่ยงกันค่ะ ไข่มีใบเดียว มีใบเดียวค่ะวันนี้ สีชมพูหวานแหววค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ วันนี้คุณพี่ทั้งสามมาช็อปที่นี่บ่อยไหมคะ ครั้งแรก คุณพี่ชื่ออะไรคะ ป้าจ๋า อ๋อ ครั้งแรกก็ได้รางวัลไปเลยเนาะ โชคดีที่เรามาเจอกัน น้ำมันหอมขวดใหญ่ค่ะ มูลค่า สองร้อย บาทค่ะวันนี้ ทางนี้เลยค่ะ ทางนี้ค่ะ เอาเอากลิ่นสีไหนคะ มีสีลองลองกลิ่นก่อนได้ค่ะ ดมดม
แต่ดีเราได้คนทุนคืนละ
ตัวพิมเสนนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีสูตรเย็นเป็นเปลือกส้ม ส่วนตัวไพรเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นสีเหลือง วันนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ มูลค่า สองร้อย บาทขวดใหญ่นะคะ เดี๋ยวให้รางวัลไปเลยค่ะ อ๋อ คุณพี่ทั้งสามคนถ่ายรูปให้หน่อยค่ะใครมีคะ สามารถมาแลกได้เลยนะคะ
ยังมี
วันนี้ผู้โชคดีของเรานะคะ บอกเลยแค่มีแบงค์ร้อยนะ แบงค์ร้อยนะคะ แล้วก็มีเลขท้ายเลขเก้ารับฟรีได้เลยค่ะ test ค่ะเที่ยวรบกวนถือป้ายให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะเป็นเป็นกลิ่นส้มนิดนึงนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นเอ่อ เสลดพังพอนค่ะ ก็มีสีเหลืองเป็นกลิ่นไผ่ ใช่ค่ะ อันนี้จะแบบแก้ปวดเมื่อยอันนี้จะแบบหอมสดชื่น นี่เลยค่ะพี่
มีสีขาว สีเหลือง สีเขียวค่ะ ท่านใดนะคะที่มีแบงค์ร้อยค่ะ number nine แบงค์ร้อย number nine นะคะ สามารถแลกของรางวัลเราได้ที่บูธนะคะ
มันจะออกหอม
สีเขียว ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปกัน
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ผู้โชคดีวันนี้นะคะ รับไปเลยค่ะเสลดพังพรค่ะ ตัวนี้รับฟรีค่ะ มูลค่า สองร้อย บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปอีกก็ให้อีกค่ะ เลขห้าค่ะ เอาสีไหนดีคะ สีเขียว นี่ค่ะ
You want that?
ที่อยู่พัทยาปาร์คแห่งนี้นะคะ วันนี้เสียงที่ท่านได้ยินนะคะ มาจากร้านกู๊ดวิลสาขาพัทยาปาร์คนะคะ วันนี้นะคะ บริษัท Keangming Medicine จำกัดนะคะ ได้มาจัดกิจกรรมดีๆ ให้กับลูกค้าที่พัทยาปาร์คแห่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น herb oil ค่ะ ตัว herb oil ดียังไงนะคะ ตัว herb oil ของเรามีทั้งหมดสามสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีขาวสีเขียวนะคะ แต่ละตัวนะคะก็จะเป็นสูตรเย็นทั้งหมดเลยที่สำคัญเลยนะคะ ของเราจะมีเอกลักษณ์ในเรื่องกลิ่น ไม่ว่าจะเป็นตัว Orange Pure ตัวนี้จะดีมากๆสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องการนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ ตัวนี้เวลาสูดดมเข้าไปนะคะ จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ หรือจะเป็นตัวไพลนะคะ ตัวไพลตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสีเหลืองค่ะ ตัวสีเหลืองตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการมึนเวียนศีรษะนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีเอกลักษณ์เช่นกันนะคะ เวลาดมเข้าไปจะทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ อีกตัวนะคะที่เป็นอีกตัวนึงที่ขายดีมากๆนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันเขียวค่ะ ตัวน้ำมันเขียวของเราตัวนี้จะเป็นเสลดพังพรค่ะ ตัวเสลดพังพรตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ ไม่ว่าท่านจะโดนแมลงสัตว์กัดต่อยหรือเกิดการผดผื่นนะคะ ตัวนี้สามารถทาบริเวณนั้นนะคะ อีกสักพักมันจะช่วยในเรื่องของความหาย Herb oil for taste for you taste free
Taste free Free for you.
for you Yes.
จับฉลากใช่ไหม
วันวันค่ะว้าววันนี้ผู้โชคดีนะคะ เพียงซื้อผลิตภัณฑ์ในร้านฟิลนะคะ จับแจ็คพอต big size โอเค thank you so much Yeah thank you so much.
เลยนะคะ กับร้านของเรานะคะในร้านกู๊ดวิวของเราสาขานี้เท่านั้นนะคะ เรามีเวลาถึงแค่สี่ทุ่มนะคะสี่ทุ่มนะคะ เพียงท่านมี เฟซบุ๊กนะคะ กลิ่นเรามีสามกลิ่นนะคะ จะเป็นสีเหลืองสีเขียวสีขาวนะคะจำง่ายๆแค่ทายว่าสีนี้สีอะไร สมมติถ้าตอบถูกนะคะรับไปเลยค่ะหนึ่งขวดฟรีๆนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจจะเล่นเกมกับเราวันนี้ค่ะ เดินเข้ามาเลยค่ะ แต่ถ้าไม่มีเราจะเดินเข้าไปหานะคะ เราจะเดินเข้าไปแล้วค่ะ มาค่ะคุณป้าคนสวยของเราขายดอกไม้อยู่ตรงนี้ยิ้มตลอดเวลาค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะขอให้ทายกลิ่นให้ดมก่อน ดมแล้วก็ทายว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นอะไร แล้วก็หลับตาด้วยนะ อย่าโกงนะ อ่า จำกลิ่นด้วยนะคะ อันนี้สีเขียวนะ สีเขียวจะเป็นกลิ่นนี้ ได้กลิ่นใช่ไหมคะจำแล้วนะคะจำแล้วใช่ไหม สีเหลืองค่ะ จำแล้วค่ะ นี่จริงจังมากตั้งใจมากๆบอกเลย สีขาวค่ะ จำแล้วนะคะ โอเคนะคะ เราจะนับถอยหลังแล้วนะคะ หนึ่งสอง สามค่ะหลับตาค่ะ อย่าขี้โกงนะ สีอะไรคะ ลืมตาค่ะสีอะไรคะ โอเคค่ะ ตัวสีเหลืองรู้สึกว่าชอบใช่ไหม
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
แล้วมันมันมัน
นะคะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ให้ความร่วมมือและร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆกับเกียงมิ้งนะคะ หากวันนี้นะคะ มีคำพูดใดที่สามารถล่วงเกินนะคะ หรือพูดไม่ดีนะคะ ต้องขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่รับสินค้าไปแล้วใช้ดีนะคะ กินดีนะคะ หรือสุขภาพดีขึ้นนะคะ สามารถมาซื้อได้ที่ร้านกู๊ดวิวทุกสาขานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในรอบสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี วันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ